ต้มยำกุ้งกันหน่อยแหมเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแล้วนะคะ หลังจากที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้เสนอต้มยำกุ้งให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ร้านอาหารที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในอาหารไทยอย่างต้มยำกุ้งที่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็อยู่ครัวอยู่คู่ครัวคนไทยมาอย่างยาวนานค่ะ โดยคุณสุวสุพลสมจิตนะคะ ผู้ประกอบการร้านยุพาซีฟู้ดที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี คุณวสุพลบอกว่าโอ้โหรู้สึกดีทีเดียวนะคะ ที่ต้มยำกุ้งตอนนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโก ตามที่กระทรวงวัฒนธรรมได้เสนอ ซึ่งก็เชื่อว่าเมนูโบราณพื้นบ้านที่ทางร้านทำมาตั้งแต่เปิดร้านครั้งแรกอย่างเมนูต้มยำกุ้ง แล้วก็อยู่คู่กับครัวไทย ทุกบ้านสามารถนำไปประยุกต์ทำรับประทานเองได้ง่ายไม่ยุ่งยาก วัตถุดิบก็หาได้ตามท้องถิ่นทั่วไป ทั้งกุ้งเลี้ยงกุ้งแม่น้ำ แล้วก็ยังมีสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดมะนาวผักชีฝรั่ง แล้วก็ยังสามารถปรุงรสได้ตามต้องการไม่ว่าจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเป็นรสชาติหลักของต้มยำกุ้งก็คือรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานกลมกล่อมลงตัว แล้วก็ยังแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมพื้นบ้านที่ถ่ายทอดออกไปทุกภาคทั่วประเทศไทยในการรับประทานต้มยำกุ้งค่ะ
ค่ะแหมทีมงานของเรานะคะ ไปถ่ายมาก็เห็นสกุ้งตัวใหญ่เลยนะคะ
อืม
ไม่รู้จะอิจฉาหรือว่าต้องกลับไปทำทานบ้างแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
คือ
ก็เป็น
เมนูนี้มันเป็นเมนูที่แบบ อยู่คู่กับร้านตั้งแต่เริ่มทำร้านเป็นแบบเมนูแบบว่า เอ่อคู่กันมาตั้งแต่เปิดร้านมาก็ก็ว่าได้นะครับ ซึ่งพอพอทราบข่าวเนี้ยก็รู้สึกว่าเออรู้สึกภูมิใจ แล้วก็เหมือนแบบว่า ภูมิใจแทนแทนคนไทยอะครับที่ว่าเมนูดั้งเดิมของเราเนี่ยได้ ขึ้นไปเสนอยูเนสโกใช่ไหมครับวัตถุดิบก็คือง่ายๆเลยก็จะมีกุ้งนะครับแล้วก็เครื่องสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาวพริกน้ำปลาก็คือเป็นของอยู่คู่ครัวของเราอยู่แล้ว แต่ว่ารสชาตินี่ก็อาจจะปรับตามที่แต่ละครอบครัวชอบทานบางบางคนทานเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยครับ